ครับ สวัสดีครับ sale ตั้มมาแนะนำตัว Toyota Revo สองจุดสี่ Mix เอ็ม ที ตัวขับ โฟร์ นะครับ คุณลูกค้ามองหาตัวขับ สี่ อยู่ครับผม sale ตั้มอยากแนะนำนะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์สวยๆ คุณลูกค้าครับ sale ตั้มดูให้แล้วหน้าหลังไม่มีขยับเลยคุณลูกค้าครับ เครื่องนิ่งๆนะครับผมคุณลูกค้า เครื่องนิ่งๆเลย สนใจทักทาย add ไลน์ sale ตั้มไว้นะครับผมคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับ กับตัว Toyota Revo สองจุดสี่ Mix ตัว โฟร์ Wheel นะครับ สวยๆ เดี๋ยว sale ตั้มเก็บรายละเอียดให้นะครับผม คันนี้เรียกมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ ตัว โฟร์ Wheel คุณลูกค้าครับ สวยๆเลย สนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มไว้นะครับผมคุณลูกค้า คันนี้สวยเลยคุณลูกค้าครับ คัสซีแห้งๆคุณลูกค้าครับ ได้ตัว โฟร์ Wheel ด้วยนะครับผม รถยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคุณลูกค้าสนใจทักทาย add ไลน์ sale ตั้มได้เลย ซื้อสดไม่มีเก็บ แวต นะครับผมราคา หกแสนสองพัน บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้า หกแสนสองพัน บาทนะครับ นี่สวยๆคุณลูกค้าภายในไม่ช้ำด้วย สนใจทักทาย add ไลน์ sale ตั้มไว้นะครับผมคุณลูกค้าที่ sale ตั้มส่งรูปรายละเอียดให้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ